โดนผอ.โรงพยาบาลพระมงกุฎวัฒนะขออภัยคุณหมอเหรียญทองเนี่ย ตักเตือนหลังจากที่ลูกไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำแต่การตักเตือนก็คือมีการตบหน้ามีการทำร้ายร่างกายแถมยังมีการให้ถอดเสื้อผงเสื้อผ้าออกด้วยยึดโทรศัพท์อีกต่างหากล่าสุดเมื่อวานทางทนายรัชพลนะคะก็พาเด็กกับคุณแม่เนี่ยนะคะไปพบพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องคือจะไปให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็จะไปขอพวกของคืนอะเสื้อผ้าโทรศัพท์แต่ที่มันมีจังหวะที่พอแกะถุงออกมามันมีถุงซิปล็อกแบบนี้เล็กๆข้างในมีผงสีขาวๆอยู่
ค่ะ หล่น ค่ะ
แม่ก็เลยถามลูกว่าอันนี้คืออะไรซึ่งเด็กก็ยอมรับนะคะว่าเป็นของตัวเองเดี๋ยวไปฟังดูค่ะว่าเด็กจะตอบว่าอะไร
อืม
ที่เจอในกระเป๋าของเราใช่ไหม หลอดด้วย เรามาทำอะไร เอามาทำอะไรเอามาดูด เอามาดมเอามาดมแล้วในนั้นมันคืออะไร เฮโรอีน ไปซื้อมาจากไหนราคาเท่าไหร่ แถวบ้านราคาเท่าไหร่ ห้าสิบยืนยันว่าตรงนั้นเป็นของเรานะ
ซื้อมาห้าสิบบาทครับจากแถวบ้านเอามาดมครับนี่นะคะคำสารภาพของเด็กชายวัยสิบสี่ยอมรับกับเจ้าหน้าที่เลยว่าซองสีขาวที่อยู่ในถุงคือเฮโรอีนค่ะโดยบอกว่าซื้อมาจากแถวบ้านห้าสิบบาทเองแล้วอ้างว่าเอาไว้ดมเนี่ยนะคะทีนี้คุณผู้ชมคะถ้าเราย้อนกันไปที่จุดเริ่มต้นก่อนจะมีคำรับสารภาพนี้เนี่ยเด็กกับแม่ไปที่โรงพยาบาลไปขอรับเสื้อผ้าขอรับโทรศัพท์คืนหลังจากมีการไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยไอ้จังหวะที่เปิดถุงผ้าเนี่ยแหละค่ะที่เป็นเสื้อผ้าของเด็กชายวัยสิบสี่นี่แหละนอกจากเสื้อผ้ากับโทรศัพท์มือถือที่เจอมีรองเท้าด้วยนะคะและเจ้าถุงเล็กๆที่ว่านี้มันก็หล่นลงมาเป็นถุงซิปล็อกบรรจุผงสีขาวอยู่ข้างในทุกคนเห็นเข้าตกใจพยายามจะถามว่าคือตอนแรกยังไม่ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าเป็นของเด็ก
อืม อืม
ถามเลยของใครของใครทางโรงพยาบาลก็ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องให้มาตรวจสอบร่วมกันนะคะโดยยังคงให้แม่เด็กอายุสิบสี่เนี่ยก็ยังรออยู่ด้วยกันจากนั้นแม่ก็มาให้สัมภาษณ์ในตอนนั้นว่าแม่เองก็ตกใจที่เห็นว่ามีถุงซิปอันเนี้ยหล่นมาจากเสื้อผ้าของลูกตอนแรกแม่ยังไม่เห็นนะคะแต่พอเทออกมาแล้วพบว่ามันอยู่ที่ก้นถุงอะค่ะ
อืม
ที่ผ่านมาแม่ไม่รู้เลยว่าลูกไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดคือถ้าผลตรวจออกมาว่าลูกชายเสพยาเสพติดแม่ก็จะปล่อยให้ไปเป็นตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะ
อ้าว เรียกว่าพีคในพีคเรื่องซ้อนเรื่องจริงๆ
นะ
เรากลับไปที่เรื่องคดีความทำร้ายร่างกายกันต่อหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้ทนายเนี่ยพาเด็ก สิบสี่ พร้อมแม่ไปที่สน.ทุ่งสองห้อง ให้ปากคำเพิ่มเติม กรณีที่พลตำรวจตรีในพลตรีนายแพทย์เหรียญทองค่ะ ที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะตบหน้าลูกเนี่ยนะคะ เนื่องจากสูบบุหรี่ในห้องน้ำที่โรงพยาบาล โดยเด็กชาย สิบสี่ บอกว่าเขาไม่รู้จริงๆ ว่าการสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลเป็นเรื่องที่ผิด แล้วก็อยากฝากถึงหมอว่าคุณหมอมีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้ ผมเนี่ยไม่เคยโดนใครทำแบบนี้มาก่อนเลยนะ ขณะที่แม่ของเด็กนะคะ ก็ออกมาขอโทษบอกว่า ลูกผิดก็ว่าไปตามผิดเรื่องของการสูบบุหรี่ในห้องน้ำแต่หมอเหรียญทองคุณทำเกินไปไหมตัวเองเนี่ยไม่เคยตีลูกขนาดนี้มาก่อนเลยคุณเป็นใครมาตบลูกฉันแบบนี้หลังเกิดเหตุหมอก็ยังไม่ได้ติดต่อมานะคะแต่ก็เห็นข่าวแล้วแหละว่านะคุณหมอจะไม่ขอโทษใช่ไหมคะคุณแม่บอกว่าแม้จะขอโทษนะแม่ก็ยังจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเหมือนเดิมแม่บอกแบบนี้ค่ะว่าลูกหนูไม่ใช่คนดีหรอกแต่สิ่งที่เขาทำมันผิดก็ยอมรับผิดแต่สิ่งที่พวกคุณทำผิดพวกคุณก็ต้องยอมรับด้วยค่ะ
อืม อืมฝั่งทนายรัชพลทนายความที่รับทำคดีนี้ทนายรัชพลศิริสาครนะคะก็พาแม่กับเด็กเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องคือพนักงานสอบสวนก็นัดกันเอาไว้นะคะก็จะขอให้พนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบความผิดที่คู่กรณีทำกับเด็กชาย
มีคนที่จะ เราไปลงโทษเองไม่ใช่ว่าเอ้ยน้องเขามารักษาฟรีแล้วจะทำอะไรก็ได้มันมันไม่สามารถที่จะทำได้
ทั้งหมดที่เบื้องต้นเนี่ยวางเอาไว้คือ ห้าข้อหานะคะ ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุทำให้เกิดการทำร้ายจิตใจมีข้อหายักยอกทรัพย์ข้อหาข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการใดหรือไม่กระทำการใดหรือทำให้เกรงกลัวต่ออันตรายและเสรีภาพมีข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็เรื่องของการกระทำอนาจารค่ะโดยต้องรอการตรวจสอบนะคะว่าพนักงานสอบสวนจะพิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดทั้งห้าข้อนี้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ย คือมันต้องว่ากันตามกฎหมายนะฮะเราไม่สามารถที่จะไปตัดสิน
ทนายถามกลับไปที่หมอเหรียญทอง
เพราะว่า
คืออย่างในกรณีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลใช้อำนาจเกินขอบเขตในการดำเนินการ
เขาก็มีกฎหมายอยู่แล้วก็มี มีคนที่จะลงโทษอยู่ ไม่ใช่ว่า เราไปลงโทษเองไม่ใช่ว่าเอ้ยน้องเขามารักษาฟรีแล้วจะทำอะไรก็ได้มันมันไม่สามารถที่จะทำได้
กับผู้เสียหายในโรงพยาบาลหรือเปล่า เพราะผู้เสียหายเขากระทำความผิดกับกฎโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ย มันต้อง
ก็ควรทำตามกฎหมายกฎหมายมีบทลงโทษอยู่แล้วไม่ควรจะตัดสินหรือว่าลงโทษเองแล้วก็ไม่ใช่เห็นว่าผู้เสียหายเขามารักษาฟรีแล้วจะทำอะไรกับเขาก็ได้ซึ่งการกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่มันนอกเหนือกฎหมายค่ะ
คิดอะ คือมันต้องว่ากันตามกฎหมายนะฮะเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินใครได้เองหรอกนะครับเพราะว่าเขาก็มีกฎหมายอยู่แล้วก็มีบทลงโทษมีคนที่จะลงโทษอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเราไปลงโทษเองไม่ใช่ว่าเอ้ยน้องเขามารักษาฟรีแล้วจะทำอะไรก็ได้มันมันไม่สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ย มันต้องคิดอะนะครับคุณ จะมาทำอะไรอย่างนี้มันมันนอกกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนความผิดเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องว่ากันตามกระบวนการนะครับผมแต่ส่วนหนึ่งผมก็ก็ยอมรับนะว่าเขาก็สุภาพบุรุษเหมือนกันนะครับเพราะว่าออกมายอมรับกับทุกสิ่งที่เขาทำครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องออกมายอมรับนะคะหมอก็ยอมรับอะแต่ยังไงหมอก็ไม่ขอโทษนะให้ทางด้านทีมงานเจรจากันไปนะคะจะต้องดำเนินคดีอย่างไร
อืม
ขณะที่คุณหมอพลตรีนายแพทย์เหรียญทองนะคะก็ออกมายอมรับแล้วก็มีการพูดแบบดุเดือดมาแล้วนะว่าบอกว่ายังไงก็ไม่ขอโทษจะให้ผมไปขอขมากุ้ยผมไม่ขอโทษหรอกนะแล้วก็ต้องสั่งสอนสิมันทำผิดกฎโรงพยาบาลนี่กล้าทำกล้ารับนะคะแม้ต้องติดคุกก็ยินดีค่ะ
อืม
ผมไม่ได้คุย
แล้วเดี๋ยวถ้าแม่มาเดี๋ยวคุณหมอจะจะยินดีคุยกับแม่เด็กด้วย
ผมไม่คุยหรอกครับ ผมก็คุยกับลูกน้องผม นะครับผมไม่คุยเพราะผมมีคน ไม่เจรจาไกล่เกลี่ยแล้วผมคนอย่างผมไม่ขอขมากุ้ย นะคนอย่างผมเนี่ยไม่มีผมซื้อกระเช้าไม่เป็น แล้วผมไม่ขอขมากุ้ย ชั่วชีวิตไม่เคยขอขมากุ้ย ถ้าผมทำผิดกฎหมายผมรับโทษอาญาแผ่นดิน
ไม่ใช่แค่นี้นะคะ เพราะว่าหมอเหรียญทองเนี่ยบอกว่า คือนอกจากเด็กคนนี้ที่ผมยอมรับเลยว่าผมตบหน้าจริงๆ ตบแบบที่ไม่คุยก่อนด้วย แล้วนี่ก็ไม่ใช่คนแรก ก่อนหน้านี้ก็เคยทำแล้วไม่ใช่แค่เด็กคนนี้คนเดียว เพราะโรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่มีผู้ป่วยเยอะ โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็ง ผมในฐานะผอ.โรงพยาบาล ตัดสินใจลงโทษด้วยการตบหน้าสั่งสอน มีการเตะด้วยยอมรับมีการยึดโทรศัพท์มือถือ บังคับให้ถอดเสื้อผ้าก่อนไล่ออกจากโรงพยาบาล ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ด้านหน้าโรงพยาบาล ก็เห็นชัดเลยนะคะ คุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุที่หน้าห้องน้ำแล้วเนี่ย ตัวเด็กเองก็เดินล่อนจ้อนโดยที่ไม่มีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะคะ
อืม เนี่ย เอามือกุมไว้อย่างเดียว
รองท้องรองเท้าก็ไม่มี คือไม่มีอะไรติดตัวแม้แต่ชิ้นเดียวออกมา
อืม
แล้วที่หลายคนมองว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า อันนี้หมอบอกหมอไม่สนค่ะ คิดว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่าแล้ว หลังจากนี้จะเพิ่มโทษ เอ่อ เพิ่มโทษปรับด้วยเป็น ห้าแสน บาท จากเดิมเนี่ยป้ายอันเนี้ยหมอชี้นะคะว่านอกจากมีป้ายโทษแล้วเนี่ยนี่ยังมีข้อความอธิบายเยอะแยะมากมาย จะมาอ้างไม่รู้ไม่ได้
อืม
เพราะนอกจากป้ายอ้าวถ้าอ่านไม่ออกเสียงตามสายเสียงผมเองก็มีการกระจายเสียงตามสายทุกๆสองชั่วโมง จะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครทำผิดจะเพิ่มโทษปรับจาก ห้าพัน เป็น ห้าแสน เลยทีเดียวค่ะ
โอ้โฮ